ก็โดยทั่วไปก็เนี่ยก็คือดูขึ้นกับวัยถ้าเกิดอายุสัก 50 ก็ถือว่าประมาณสัก 50% ร้อยละ 50 ครึ่งหนึ่งเดินมา 2 คนก็คนหนึ่งต้องถามดูถามมาก็จะเจอปัญหาเหล่านี้ พออายุขึ้นมาถึง 70 80 ก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นจนกระทั่งถึง 90 ก็เกือบทุกคนจะต้องประสบปัญหามากน้อยต่างกันแค่นั้นเองครับ
นี่คือคำอธิบายของนายแพทย์วชิระ คชการ ประธานกรรมการชมรมควบคุมระบบขับถ่ายปัสสาวะแห่งประเทศไทย ที่กล่าวถึงอัตราของผู้ป่วยด้วยปัญหาสุขภาพเพศชายที่เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆในสังคมไทย ในงาน Men Health Get Start Get Strong หนุ่มใหญ่สมวัยสุขภาพดีได้ไม่อายใคร มีการหยิบยกปัญหานี้ขึ้นมาพูดคุย โดยชี้ให้เห็นว่าวิถีชีวิตของคนไทยในปัจจุบันที่ดำเนินอย่างเร่งรีบ ส่งผลให้พฤติกรรมสุขภาพเปลี่ยนไปโดยเฉพาะผู้ชายไทยที่เริ่มเข้าสู่วัยทำงาน ส่วนใหญ่จะละเลยการดูแลสุขภาพของตัวเอง กลายเป็นปัญหาสุขภาพแบบสะสม จนนำมาสู่ภัยเงียบที่ก่อให้เกิด3ปัญหาสุขภาพเพศชายยอดฮิต ได้แก่โรคต่อมลูกหมากโต ภาวะกระเพาะปัสสาวะทำงานไว และอาการหย่อนสมรรถภาพทางเพศ นายแพทย์สนธิเดช ศรีวิไลกุล ผู้เชี่ยวชาญศัลยกรรมระบบปัสสาวะ โรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้า วิทยากรในงานนี้ ระบุว่าปัญหาส่วนใหญ่ที่ชายไทยต้องเผชิญ คือโรคต่อมลูกหมากโต และภาวะกระเพาะปัสสาวะทำงานไว
ถ้าบอกว่าเป็นตัวโรคนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นตัวโรคต่อมลูกหมากโตนะครับแต่ถ้าบอกเป็นภาวะก็ต้องบอกว่าเป็นภาวะ จะใช้คำว่าอะไรดีเนาะ กระเพาะปัสสาวะบีบตัวไวหรือว่าภาวะการควบคุมปัสสาวะไม่ได้นะครับอันนี้คือภาวะไม่ใช่ตัวโรคนะครับเมื่ออายุมากขึ้นสิ่งต่างๆเหล่านี้มีมากขึ้นจากปัจจัยต่างๆเรื่องของระบบสมองส่วนกลางควบคุมเรื่องของระบบประสาทส่วนไขสันหลังหรือแม้กระทั่งประสาทส่วนปลายที่จะมาเลี้ยงอวัยวะเหล่านั้นนะครับแต่ถ้ามองถึงตัวโรคก็ต้องบอกว่าต่อมลูกหมากโตในผู้ชายสูงอายุ ผู้ชายสูงอายุทุกคนต่อมลูกหมากต้องโตโตแล้วจะมีอาการมากหรืออาการน้อยก็ต้องว่ากันไปครับผม
นายแพทย์สนธิเดชยังฝากไปถึงชายไทยทุกคนว่าหากพบความผิดปกติเกิดขึ้นกับตัวเองควรจะรีบไปพบแพทย์ในทันที ไม่ควรมองเป็นเรื่องเล็กน้อย เพราะไม่อย่างนั้นอาจจะสายเกินไป รู้แบบนี้แล้วหนุ่มๆคนไหนที่ยังละเลยกับการดูแลสุขภาพของตัวเอง เพราะมองว่าเป็นเรื่องน่าอาย ควรหันกลับมาดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้ เพื่อสุขภาพที่ดีในวันข้างหน้ามณีนุชเสียงหวานถ่ายภาพ เอกพัฒน์เชิดธรรมธร ทีมข่าวเฉพาะกิจรายงาน